สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวพามาชม มิตซูบิชินะฮะ ที บี สองสี่ นะฮะ รุ่นนี้เรียกได้ว่าตัวนี้สวยเลยนะฮะ สวยเลยนี่หางไร้สีมาให้เรียบร้อยนะครับ แฮนด์แฮนด์จะเป็นเยื้องๆอย่างนี้นะครับ นวมสวยๆเลยนะครับ โอ้โห ผมว่าใหม่กว่านี้นี่หายากแล้วนะ นะฮะ นี่ครับหาง นี่อัพ สองสี่ศูนย์ เอ แอล มือสองญี่ปุ่นนะฮะ สวยนะฮะ ดูดูดูนวม ดูถัง ลานเบาด้วยนะครับ ตัวนี้จำหน่ายอยู่ที่ สามพันแปดร้อย บาทรวมจัดส่งนะครับ แล้วก็เก็บปลายทางบวกสองร้อยนะ ของแถมมีใบมีดใหม่นะครับ ตัวนี้ไม่ได้แถมไปนะครับ ใบมีดใหม่กับสายสะพายสองรายการนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ น้ำหนักเบามาก น้ำหนักเพียงสี่โลนิดเดียวเอง เปิดสวิตช์กดด้านลงด้านล่าง ดึงเบาๆ เอาเร่งดูฮะ ดูฟังรอบนะฮะมิซูมันเลย มันเลยตำหนิไม่มีด้วยสวย เป็นสีดำนะฮะ เดี๋ยวยกยกมาที่แจ้งๆหน่อยเนาะ นี่ นะฮะ นี่ อือหือ ตัวนี้สวย ราคาเร้าใจเลยนะครับ ใครที่มองหาสภาพใหม่ๆนะ มิตซูบิชิ สองสี่ ไม่ไม่มีอะไรจะบรรยายแล้วพี่ มันเบา มันเบาแล้วก็มันน้ำหนักเบา ดึงเบา แล้วสภาพสวยใหม่ อ่ะ ประกันให้หนึ่งร้อยวันดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ ไม่ต้องกังวลใจเรื่องอะไรนะฮะ เราดูแลให้อยู่แล้ว อ่า ใครมองหาอยู่นะ ไม่น่าจะพลาดแล้วนะ เร็วๆเลยนะครับ สวัสดีครับ